ำลังใจที่นีคือคำว่าพี่กำลังโอนนะขอแสนให้ล้านเกมเพราะฝ่ายเมียอวดหัวมากเกินไปขอบคุณที่ทำเพื่อหนูมากๆขนาดนี้ขอบคุณที่รักกันหนูรักพี่ที่สุดเลยเรียกได้ว่าขอเงินได้เงินขอรถได้รถปีหน้าแผนจะซื้อบ้านใส่ชื่อฝ่ายหญิงซะด้วยคงสโลแกนผู้หญิงพี่ต้องไม่หน้อยหน้าใคร พระปลัดใจปา๋าเปสีกาไม่อัน้นซุกเลี้ยงอยู่หรูขอเงินได้เงินขอรถได้รถใจปา๋าสุดๆกลายเป็นประเด็นละอุดโซเชียลเมื่อเพจดังออกมาตีแผ่ความจริงอีกด้านของวงการผ้าเหลืองว่าพระปลัดรูปหนึ่งรองเจ้าอาวาสวัดดังในอำเภอเมืองมหาสารคามที่พึ่งได้กระถิ่น91ล้านเปสีกาไม่อัน้น ซุกเลี้ยงอยู่หรูโอนแล้วแถมเงินสดใจป่าสุดๆชาวบ้านรู้พ่อแม่หลับรู้คนในหมู่บ้านรู้อื้อเฉามานานแล้วแถมซีก้าตัวดียังโพสในไอจีชำแต่ปัจจุบันตั้งไพรเวทไปแล้วจ้าออยย่าเเลก,กััับนนนตงป็พระดไ นับนิ้วลมรวมเงินที่เปไปไม่ต่ำกว่า50ล้านทำเมาคณะสัตธทาที่เห็นถึงการกระทําของรองเจ้าอาวาสรูปดังกล่าวรู้สึกถึงความไม่สบายใจต่อพฤติกรรมใกล้ชิดสาวระหว่างภาะประหลัดกับสีกามีภาพบอ,อกตามสื่อโซเชียลเกรงว่าจะทำให้ทางวัดเสียหาย เรื่องส่วนตัวเขานะเงินมันก็เป็นเรื่องของเขาแล้วเขาก็ได้ลาออกไปแล้วคนทีมไปพูดมันก็ไม่รู้เรื่องอะไรเราก็ไปพูดให้วัดว่าเสียหายด้านเจ้าอาวาสวัดป่าวางน้ําเย็นอําเภอเมืองจังหวัดมหาสรารคามได้ออกมายืนยันว่าพระสายเปไม่ได้อยู่ที่วัดน,นี้นานแล้วและทางวัดก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้นเศราและตกใจค่คะ เราจะไปตรวจเจอเรื่องอะไรเขาลาออกไปแล้วมันไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับวัดเราแม้นี่เดียวขนาดที่แม่ของพระดังกล่าวก็างการลูกฉันเป็นคนดีมีแต่คนรักคนเมตตาไม่คิดว่าจะมีคนมาทํากันได้ลงแบบนี้แต่ว่าเปเสียใจน้ำลูกก็ว่า แม่หว่าผู้เหตุทีือเหตุใดสำหรับตัลูกของแม่นั้นกต่ก็คิดว่าติดจังสี่ดอกสิตนีู่้อิจาพันน้ฟังแล้วชาวเน็ตก็พากันคอมเมนต์บอกก่อนเปสาวต้องเปแม่ก่อนแน่ๆหรือบางเมนก็บอกว่านึกว่าดูละครเจ้าหญิงขี้อวดกับนักบวดร้อยล้านเจ้าหญิงขี้อวดกับนักบวดร้อยล้านมันก็จะดูกุุกกิ๊กหน่อยนะคะเพราะว่ามันก็เป็นความรักอะรักนะฮะรแถมเพจดังก็ยังขุดต่อรัวๆว่าคนรักของอดีตพะปราชไม่ใช่ไก่กาโปรไฟล์ดีมากเรียนจบการศึกษาด้วยเกียรตินิยม ผุรูศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาเคมีสมัยมัธยมก็เป็นถึงประธานนักเรียนฝ่ายกิจการนักเรียนอีกครั้งยังใจบุญชอบบริจาคเงินให้กับมูลนิธีและวัดต่างๆเป็นประจำอีกด้วยปัจจุบันชีวิตก็ดีๆใส่แบรนด์เนมทั้งนาฬิกาทั้งเครื่องประดับโซเชียลแซวบอกทำบุญเห็นชาตินี้ก็เคสนี้แหละจ้าอ๋อจะมีวันนี้วันให้เลยว่าวันนี้วันนี้เราจะไปไหนขอ๋อวร์ ع, ใช่ป่ะเขาจะมีบอกเลยว่า ไปครัวนี้จะได้ไปดีบ้างส่วนล่าสุดพระประหัดวัย28ปีก็ได้มาลาสิกขาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ดูเหมือนชาวเน็ตจะไม่ปื้มนะคะซึกแล้วจบมันจะจบไม่สวยเรื่องนี้ต้องมีเขีรยให้กระจ่างก่อนคะ่ะ